ทุกคนนั้นก็มีความกลัว เพียงแค่เรานั้นอาจจะยังไม่รู้ตัว ไม่ยอมรับมันเพราะยังไม่ค่อยชัวร์ว่าคนอย่างฉันนั้นเหรอที่จะกลัว กลัวดูไม่ดีกลัวจะพลาดกลัวจะเสียทุกเวลาอยาก happy เพราะกลัวใจจะเพลียกลัวคนไม่เคารพกลัวไม่มีคนเชียร์กลัวว่าตัวจะแพ้กลัวชีวิตแย่ไม่ใสเคลียร์เดินสวนกันอยู่ตามทางต่างคนก็ต่างกลัวได้ปิดกำแพงต่อกันยึดมันไว้ในใจไม่รู้ตัวและไม่วางความกลัวได้ซ้อนไปจนติดในใจเป็นชั้นๆความกลัวไม่น่ากลัวอีกต่อไปเพราะว่าถ้ารู้ตัวชีวิตก็มีกำไรจากที่ไม่ชัวร์จะปล่อยความกลัวเป็นล้านได้จากใจที่มัวมัวก็จะกลายเป็นสุขใจ ความกลัวไม่น่ากลัวอีกต่อไปเพราะว่าถ้ารู้ตัวชีวิตก็มีกำไรจากที่ไม่ชัวร์จะปล่อยความกลัวเป็นล้านได้จากใจที่มัวมัวก็จะกลายเป็นสุขใจ ไอคนนี้มาเป็นใครมาทำตัวก๋ากั่นเชิดหน้าชูใส่มาทำตัวอย่างมั่นอยากเอามือไปยัดให้เอาให้มันหน้าหันพอกลับมาดูใจไอ้นี่ก็กลัวเหมือนกันเพราะว่ากลัวเลยทำตัวอย่างนั้นกลัวจะเสียฟอร์มกลัวว่าตัวไม่สำคัญเข้าใจคือกำไรฉันเลยเริ่มปล่อยมันและความไม่พอใจก็เริ่มจางหายเหมือนหมอกควัน ความกลัวจะลดน้อยใจจะคอยชื่นบานจากอารมณ์ที่บ่อยจอยจะค่อยๆเปิดกว้างใจจะเบามันสุขลอย enjoy ทุกวันวานทำทุกวันแบบค่อยๆแล้วคุณก็จะชำนาญจะมีแต่ยิ้มให้ต่อกันใจเบาเพราะวางทิ้งสิ่งที่ใจได้ยึดมั่นใหม่ๆอาจไม่ง่ายผมเองเข้าใจมันเป็นเครื่องมือเอาไว้ใช้เหมือนมีดาบเอาไว้ฟัน ความกลัวไม่น่ากลัวอีกต่อไปเพราะว่าถ้ารู้ตัวชีวิตก็มีกำไรจากที่ไม่ชัวร์จะปล่อยความกลัวเป็นล้านได้จากใจที่มัวมัวก็จะกลายเป็นสุขใจ ความกลัวไม่น่ากลัวอีกต่อไปเพราะว่าถ้ารู้ตัวชีวิตก็มีกำไรจากที่ไม่ชัวร์จะปล่อยความกลัวเป็นล้านได้จากใจที่มัวมัวก็จะกลายเป็นสุขใจ